สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับคลิปนี้ดวงรายสัปดาห์ ห้าถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับและอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะรอบสัปดาห์นี้นะมีดาวพระเกต นะจะมาจากภพกระดุมพระเข้าสู่ภพตนุนะเขาเรียกว่าเกตทับลักษณ์นะครับเกตทับลักษณ์ วันที่เก้ากรกฎาคมครับเกตจะมาทับลักษณ์นะครับอ่ะอังคารศุกร์ยังอยู่ภพวินาศนะครับ อาทิตย์แล้วก็พุธอยู่ภพลาภะนะครับราหูอยู่ภพกัมมะนะครับแล้วก็มฤตยูอยู่ภพสุภะนี่ดาวเรียงตัวกันสวยเลยนะดาวพฤหัสเล็งลักษณ์เป็นเจ็ดนะครับแล้วก็ดาวพระเสาร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนอริ วันที่ห้า หก เจ็ดพระจันทร์นี่อยู่ภพกัมมะ โดนคลาดราหูอีกแล้วนะครับ แปด เก้า พระจันทร์อยู่ภพลาภะครับแต่ว่าจันทร์ดับนะวันที่เก้าเป็นวันแรมสิบห้าค่ำเดือนแปดแรกนะครับ พอสิบ สิบเอ็ดพระจันทร์อยู่ภพวินาศเป็นเกษตรนะนะครับดวงชะตาเป็นยังไง อ่ะลัคนาราศีสิงห์ดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์อยู่ในภพลาภะได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลา ในผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองเขาอยู่คู่กับดาวพุธดาวพุธเป็นเกษตรภพลาภะเป็นเกษตรชาวลัคนาราศีสิงห์นะมีโชคมีลาภแน่นอนตั้งแต่ช่วงต้นกรกฎาจนถึงปลายเดือนเดือนนี้เป็นเดือนแห่งโชคลาภนะครับบอกได้เลยนะครับ เพราะอะไรดาวประจำตัวอยู่ภพลาภะและดาวลาภะเป็นเกษตรแบบนี้จบ นะไม่ต้องไปสับสนซับซ้อนให้วุ่นวายนะดาวมันดาวมันชัดนี่เรียกว่าดาวมันชัดนะและดาวพุธอ่ะนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนลาภะแล้วเป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะการเงินลาภะ นะแล้วก็ตนุก็ลาภะแล้วพุธ กับอาทิตย์ก็เป็นคู่ที่ว่าคู่การงานคู่วิชาการได้โชคลาภจากการทำงานได้โชคลาภเป็นเงินเป็นทองอันนี้ชัดเจนนะไม่ต้องทายให้มันซับซ้อนนะอะไรดีก็ว่าดีนะครับ เนี่ยและดาวเกตเนี่ยจากภพกระดุมพระนะวันที่เก้าเนี่ยจะย้ายมาทับลักเกตทับลักเนี่ย ฝันแม่นนะ <laughs> นี่ถ้าไม่ฝันแม่นก็ต้องมีลางสังหรณ์ที่ดีนะมีลางสังหรณ์มีจุดเขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่ช่างสังเกตมากขึ้น นะครับเป็นคนที่ช่างสังเกตมากขึ้นคือดาวเกตเนี่ยเป็นดาววิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของเซนส์ สัมผัส ความรู้สึกนะในช่วงนี้จะถือจะถือว่าดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะจะเรียกว่า มีลางสังหรณ์หรืออะไรตามแต่จะแรงหรือไม่แรงเนี่ยมันขึ้นกับ ดวงเดิมว่าดาวเกตอยู่ภพไหนถ้าดาวเกตดวงเดิมอยู่ภพที่เชื่อมถึงลัคนาเนี่ยเนี่ยเซนส์ก็จะดีมากพิเศษเลยนะครับแต่ถ้าทั่วไปนี่ก็อาจจะเป็นลักษณะของอยู่ๆก็ฝัน อ่าก็ขอให้ฝันเห็นตัวเลขสวยๆเพราะอะไรนี่เห็นไหมดาวการเงินก็อยู่ลาภะตัวเองก็อยู่ลาภะเป็นช่วงจังหวะที่ดีครับนะภาพรวมก่อนเนาะภาพรวมนี่ถือว่าดีมากและดาวพฤหัสเนี่ย บุญกุศลเนี่ยดาวแห่งบุญกุศลนั่นเล็งรักถือว่าสวยงามนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่ะห้าหกเจ็ดเนี่ยอย่างที่บอกยังโดนพระจันทร์กับราหูเขารบกวนอยู่เรื่องงาน นะห้าหกเจ็ด เรื่องงานก็ต้องมีความพลิกผันมีปัญหามีอะไรตกหล่นหลงหลงลืมลืม แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับนะมันเป็นเรื่องที่อาจจะมีเหตุการณ์อะไรอันนี้เราดูดูในลักษณะของภาพรวมนะเราดูในลักษณะของอ่ามันมีมันมีดวงดาวที่บอกเหตุ ฉะนั้นบางทีมันจะเกิด หรือไม่เกิดก็ได้มันไม่เกิดกับท่านมันก็เกิดกับชาวลัคนาราศีสิงห์คนอื่น แต่ว่า เรารู้ไว้ล่วงหน้าเราสามารถจัดการแก้ปัญหาได้การงานดูเนี่ยห้าหกเจ็ดเรื่องการงานต้องมีข้อผิดพลาดพลิกผันเนี่ยเขาเรียกว่าจันทร์กับราหู คู่ครากนะครับ พอแปดถึงเก้าเนี่ยเห็นไหมพระจันทร์ดับอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรดับก็ไม่เป็นไรเพราะอะไรเพราะดาวอาทิตย์ของท่านก็ยังมีพลังไง พระจันทร์เนี่ยพอมาเจอพระอาทิตย์ก็หมดพลังเพราะอะไร วันที่เก้าเป็นแรมแรมสิบห้าค่ำ ถูกไหมแรมสิบห้าค่ำเดือนแปดแรกนะครับปีนี้มีเดือนแปดสองหนเป็นปีอธิกมาสนะก็เนี่ยก็ข้างขึ้นข้างแรม ยังไงทุกลัคนาทุกราศีก็ต้องเจอเพราะมีขึ้น พระจันทร์เต็มดวงก็ต้องมีพระจันทร์ดับถูกไหมหนึ่งเดือนต้องเจอ ฉะนั้นทุกราศีก็ต้องเจออยู่แล้วแล้วตัวท่านก็เจอ เจอเหมือนกันเนี่ยเจอในภพลาภะ นะวันที่เก้าก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับนิดหน่อยแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดพระจันทร์เข้าวินาศนี่มีดาวอังคารกับดาวศุกร์เขาอยู่ นะครับจริงๆเข้าภพวินาศแล้วเป็นเกษตรเนี่ยถือว่าดีพระจันทร์เป็นเกษตรก็คือมันนิ่งไง ไอ้ปัญหาอะไรเงี้ยมันวินาศก็จริงแต่ว่ามันจบเนี่ยช่วงเนี้ยถ้าเกิดว่าถ้าดีๆไปถ้ามันมีปัญหาเนี่ยมันไปจบตรงนี้ เนี่ยมันไปจบตรงนี้เพราะอะไรเขาเป็นเกษตรแล้วเขาไม่วุ่นวายแล้วนะอันเนี้ยโชคลาภบางทีอาจจะมี มีความพลิกผันโชคลาภเพราะว่าจันทร์ดับ เป็นลักษณะนี้เพราะมันเกิดในเรือนลาภะตรงนี้งานการอาจจะมีปัญหาอะไรก็ตามเล็กๆน้อยๆนะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ถึงขนาดแบบโอ้โหจะเป็นจะตายอะไรไม่ใช่มันเล็กน้อยเท่านั้นเพราะว่าพระจันทร์เนี่ยเดินยังไงรอบสัปดาห์หนึ่งก็ต้องเดินให้ครบรอบหนึ่งเดือนก็ต้องผ่านพระจันทร์เพ็ญพระจันทร์ดับเป็นปกติเพียงแต่ว่าพระจันทร์เนี่ยเป็นตัวบอกเหตุ ของแต่ละวันเนี่ยฉะนั้นดวงรายสัปดาห์เราถึงมาเน้นที่ดาวพระจันทร์ นะครับส่วนดาวอื่นเนี่ยเขาแสดงผลของเขาอยู่แล้วแหละ แต่จันทร์เนี่ยเหมือนกับ เหมือนกับตัวมาจุดระเบิดอะนะชนวนมันต่อติดพระจันทร์ก็เดินมา เป็นตัวเป็นตัวกดปุ่มนะ <laughs> เป็นตัวกดปุ่มให้เหตุการณ์มันเป๊ะปังเนี่ยประมาณนี้นะแต่จันทร์อยู่วินาศไม่ต้องกลัวอันนี้ถือว่าดีเพราะว่าเป็นเกษตรนะครับอยู่ร่วมกับดาวศุกร์นี่นะอยู่ร่วมกับดาวอังคารเนี่ยคู่มิตรนะถือว่าใช้ได้ คือภาพรวมอย่างที่บอกดวงชะตาชาวลัคนาราศีสิงห์ยังไม่ได้หนักหนาอะไรเพราะอะไรดาวพฤหัสเขาส่งผลดีถึงแม้ว่าจะถอยหลังอยู่ก็ตามนะครับดาวดาวพฤหัสพักองศาก็คือถอยหลังนะครับจริงๆดาวไม่ได้ถอยหลังหรอก นะโลกหมุนรอบตัวเอง ใช่ไหมแล้วก็โคจรหมุนรอบตัวเองอย่างเดียวไม่พอยังหมุนรอบแล้วเหวี่ยงโคจรเข้าไปหาดวงอาทิตย์รอบดวงอาทิตย์ด้วยใช่ไหมทีนี้ดาวพฤหัสดาวเสาร์เนี่ย เขาเป็นดาวไกลอยู่ทางไกลแล้วสุริยะจักรวาลเนี่ย มันเป็นวงรีนะครับแต่เราสมมุติ มาเป็นวงกลมคือเทียบมาเทียบมาให้เป็นวงกลมสามร้อยหกสิบองศาราศีละสามสิบองศาอ่าแต่ในความเป็นจริง การเดินโคจรของดวงดาวเขาโคจรเป็นวงรีฉะนั้นดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยเขาตีออกด้านไกลนะเขาตีออกด้านไกลแต่โลกมันก็หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยมันทำให้เหมือนกับว่าดาวเนี่ยเขาถอยหลังแต่จริงไม่ได้ถอยหลังก็คือทุกคนก็หมุนไปในทิศทางเดียวกันเพียงแต่ว่าโลกมันหมุนไม่รอไง นะโลกไม่รอใครคำศัพท์นี้ก็ถือว่า ความเป็นจริงนะเป็นสัจธรรมนะโลกหมุนไปตลอดเวลาเวลาไม่รอใครนี่นะดาวเนี่ยพอเดินช้าเดินไกลไปก็ถือว่าถอยหลังเนี่ยดาวพฤหัสก็ถอยหลังพักในเรือนปัตตนิ เสาเองก็พักเนี่ยอ้าดาวอริเป็นเกษตรแต่ว่าพักองศานะพักก็คือพูดง่ายว่าไอ้ผลที่เกิดอ่ะมันก็จะต้องรอไปก่อนนะ แต่ว่ายังไงเขาก็ต้องแสดงผลในภพปัตตนิซึ่งเกี่ยวกับคู่ครองคนรัก นะครับเนี่ยภาพรวมโอเคนะและดาวพฤหัสโอ้โหดาวเกตมะเร็งดาวพฤหัสแบบนี้เนี่ยนะ แนะนำนะชาวลัคนาราศีสิงห์นะสวดมนต์ไหว้พระช่วงนี้เรียกว่าจะได้ จะได้ อานิสงส์ที่ดีเข้าใจไหม บางทีมันเป็นจังหวะที่ปกติเราจะไม่ค่อยมีสมาธิ แต่ถ้าเกิดช่วงนี้ตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไปเนี่ยกลับมาสวดมนต์กลับมาไหว้พระกลับมาทำจิตให้ดีเนี่ยนะ แม่มันจะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร เวลาสวดแล้วได้บุญได้บุญแรงเนี่ยเพราะดาวบุญกุศลเขาส่งกระแสถึงและดาวเกตเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณมาทับลักอย่างเงี้ยเนี่ยแน่นอนเลยถือว่าโอเคเลยเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์นะถ้าท่านใดที่เป็นนักโหราศาสตร์นะหรือหมอดูไม่ว่าจะไพ่ยิปซีไม่ว่าจะศาสตร์อะไรก็ตามนะเนี่ยช่วงนี้จะดูแม่นมาก เพราะดาวพฤหัสคือดาวครูบาอาจารย์นะดาวเกตคือดาวเซนต์ดาวจิตวิญญาณเนี่ยโอ้โหเชื่อมกันโดยตรงถึงลัคนาแบบเนี้ย เป๊ะปังนะบอกได้เลย ทายยังไงก็แม่น <laughs> นี่อย่างนี้แหละเหมือนกันชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เป็นบุคคลทั่วไปเนี่ยเวลาฝันอะไรเนี่ยแม่นบอกเลยนะช่วงนี้แล้วดูดิตัวเองเนี่ยเรื่องการเงินเรื่องลาภะนี่ดูดีมากนะครับถือว่า ใช้ได้นะถือว่าใช้ได้สัปดาห์นี้ดีครับสัปดาห์นี้ดีไม่ต้องกลัวนะเพราะยังไงเนี่ยพบกัมมะพบลาภะอาจจะมีจุดที่ว่าคาดราหูจันทร์ดับอะไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวมันก็แก้ไขกันได้ผ่านไปนิดเดียวพระจันทร์นะครับแต่ว่าดาวหลักๆส่งผลดีอยู่ ถือว่าค่อนข้างโอเคครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ